น้าไปดู
อ่ะ
น้าจะรู้ไปไหนน้ารู้ไปไหนรู้ไปนู่นอ่ะ
ผิดนะ เออ
แต่น้าอยู่ซ้ายสุด น้าอยู่ซ้ายสุดน้าจะไปขวาสุดไม่ได้
มอไซค์ป่ะ
แล้วไปชวนเขาด้วยเมาป่ะครับเนี่ย
เมาแล้วเนี่ย
เมา
ไม่เมาอะไรกลิ่นออกเลยอะ
ก็ตกอ่ะ ผมรับผิดหมด จบป่ะเดี๋ยวเคลียร์มีประกัน
น้าไปดูเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกไปดูคนเจ็บก่อน
ไปดูคนเจ็บไปดูคนเจ็บเขาน่ะ
เฮ้ยส่งโรงพยาบาลดิ
ส่งลงมาได้ไงนะ
เอาทำไมเราต้องรอ
ก็เรียก รถมา
เอาเรียกตำรวจเลย
ป้า ไปไหนวะ
ไปยังครับ
พี่เลี้ยงบอกยัง
นี่ เรียกรถโรงพยาบาลเลย
โทรบอกพี่เลี้ยงด้วย
ผมทุกอย่างรับผิดหมด
เดี๋ยวผิดผลนะขับแบบนี้
ผมรับอ่ะ
รู้แล้วนะรับอ่ะคนเจ็บ
ไม่มีคนเจ็บ
ไม่ได้ขับแบบนี้นะ
ไม่มันก็ผมมาคือรูด
นะกินมาเปล่า
ฮะ
กินมา
กินผมกินผมจะ
กินแค่นั้นแหละ
จบ
กินแล้วมาขับได้ยังไงอ่ะ
ไม่ผมจะกลับบ้าน
ไม่ใช่นะกินนะมาขับได้ไง
นี่ว่า ไอ้เสือ
ไอ้นะคุยไปดูคนเจ็บนู่นเถอะ
ไม่ เอาคุยกันเองนะผมลูกผู้ชายพอผมรับหมด ไม่ต้องมาขายแล้ว
รั่วเลย เฮียดีไม่เป็นเรา
มันชนเราใช่ไหม
กล้องเราเห็นนะ
โดนกระจก
กล้องเราเห็นอยู่แล้ว
เห็นแล้ว
เฮีย
กล้องรถเราเห็นอยู่แล้ว
โคตรดีเลยกูโชคดีหายเลยสัตว์
ผม ทุกอย่างรับผิดหมดคนเดียว
ไม่ใช่แต่
ป้า
ต้องรับผิดอยู่แล้ว
ว่าน้าเมาประกันไอ้นี่อยู่แล้วนะประกันเขาไม่ให้นะ
อ่ะ
ประกันไม่เคลมให้นะ
ไม่ ก็อย่าบอกให้ไปเมาดิ
เขาไม่ยอมแล้ว
ไม่ใช่เพราะว่าน้าเมา
เดี๋ยวตำรวจ
พี่พวกนี้เขาไม่ยอมอยู่แล้ว
ประกันอยู่แล้ว
ก็ไม่มีปัญหาเรา
นะ โน่นนะพี่รถตู้นู่นนะพี่
โน่นรถตู้
โอเคป่ะ ผมรับหมด
โอเค
จบป่ะ
ว่าน้าต้องรับอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคน
น้าต้องรับอยู่แล้ว
ไม่ผมรับหมดเลยทุกอย่างโอเคไหม
พี่โดนด้วยนะ โดน
จบเปล่า
อยู่ซ้ายสุดจะไปขวาสุดจะไป
ผมพูดแค่นี้
จบ
อย่า
นู่นได้ยังไง
อยู่แล้วเดี๋ยวรอตำรวจมาไงนะรอตำรวจ
เยอะอย่าเยอะกับผม
อะไรเยอะอะไรนะ
มาไง
นะเยอะอะไร
อย่าเยอะคือคุณจะมาอะไร
ไม่ใช่นะเมานะอย่าพูดจาแบบนี้นะผิด
ไม่ผมรับหมด
ไม่ใช่รับหมดผมไม่รู้ไปนะไปดูคนเจ็บนู่น
เอาก็รับคนเจ็บด้วยผมรับหมดจบป่ะ
ใช่
นี่น้าไปเฉียวเขามาแต่เขาบอก
โน่นไปเฉียวโน่นพวกวินโน่นน่ะ
มีเหรอ
มีมันโหมาอย่างนี้
โอ้นะกี่คน
ไม่ผมไม่ได้เฉียวมานี่นะ
น้าไปเฉียวผู้หญิงเขามา
เนี่ย
เนี่ยมาฟ้องร้องเลย ดูกล้องแล้วก็ได้อ่ะ
ต้องดูกล้องอยู่แล้วรถผมมีกล้องอยู่แล้ว
มัน เอาง่ายๆจบป่ะ
ไอ้เหี้ยแหก
เมามันอยู่ซ้ายสุด
พุ่งมาเลย
รับผิดครับสวัสดีครับผมรับผิดหมด
เมา อยู่ซ้ายสุดจะออกขวาสุด
จบป่ะ แต่จะขอว่าเอาให้ตำรวจเมา คือผมรับผิดชอบหมดทุกอย่างจบป่ะผมจ่ายหมด
น้าต้องรับอยู่แล้ว น้าต้องจ่ายอยู่แล้ว
โอเคป่ะก็รู้ว่าจ่ายอยู่แล้ว
เกี่ยวผมแล้ว
นี่นะ
แต่จ่ายยาว
เขาก่อนเลย
อันนี้ไหน คนไหนอ่ะ
นี่ไงเขาเจ็บอยู่เนี่ย
รถ
พี่เดี๋ยว ไม่แปลเลยเพราะ
แล้วมีรถเก๋งคันนี้ด้วยใช่ไหม